เรื่องใหญ่ที่สุดเลยวันนี้ก็คือเรื่องเรือนจำพิเศษกรุงเทพหลายท่านน่าจะพอทราบอยู่แล้วว่าที่ไปที่มาเนี่ยคุณผู้ชมครับมาจากคำสั่งถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
เรื่องของการย้ายย้ายในที่นี้ก็คือย้ายผู้บัญชาการเรือนจำถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
โดยก่อนหน้านี้เองเนี่ยท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมได้ลงนามคำสั่งกระทรวงยุติธรรมเรื่องมอบหมายให้ข้าราชการปฏิบัติหน้าที่โดยมีความจำเป็นต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งคนที่ถูกสั่งย้ายก็คือทางด้านของผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็คือคุณมานพชมชื่นถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยจากเอกสารราชทัณฑ์เนี่ยเดี๋ยวดูประกาศคำสั่งสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะกำลังจะบอกว่าวันนี้จากประกาศที่ออกมามันจึงนำมาสู่เรื่องที่สังคมสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งหลังจากนั้นเอกสารทางราชทัณฑ์ออกมาแล้วก็ระบุว่าต้องตรวจสอบว่าคุกนี้ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านมันคือคุก VIP หรือไม่เพราะมีการพบว่ามีผู้ต้องขังคนไทยถูกไหมครับเมย์เขาร้องเรียนเข้ามาว่าคุกแห่งนี้เอื้ออำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ต้องขังชาวจีนบางรายมีอิทธิพลเหนือผู้ต้องขังรายอื่นภายในเรือนจำจนสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ต้องขังชาวไทยจึงแจ้งเบาะแสมายังกรมราชทัณฑ์เพื่อให้ทราบถึงพฤติกรรมดังกล่าวดังนั้นเพื่อให้ลดความคลาดเคลื่อนข้อมูลกรมราชทัณฑ์ขอยืนยันว่าได้เร่ง
ใช่
กระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ปรากฏโดยเร็วกรมราชทัณฑ์ได้มีการจัดระเบียบเรือนจำตามนโยบายห้าเก้าอ่ะอันนี้ไม่เป็นไรล่ะคือถ้ามันโปร่งใสจริงๆมันไม่เกิดเรื่องนี้หรอกเออแต่เข้าใจว่าเอกสารแถลงข่าวมันก็ต้องให้ดูดีสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือเป็นการเอื้อให้กับพวกจีนเทาคุณผู้ชมครับน่าสนใจคือถามว่าแล้วการเอื้อให้กับจีนเทาครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นโดยเบื้องหลังเนี่ยเห็นบอกว่าเอกสารที่ออกมาวันที่ สิบเก้า
ค่ะ
ย้ายผบ.นำมาสู่การสืบทราบว่าเบื้องต้นมีผู้ต้องขังชาวจีนบางรายมีอิทธิพลเหนือผู้ต้องขังรายอื่นในเรือนจำและปรากฏว่ามันมีการเข้าไปตรวจค้นถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะมีการเข้าไปตรวจค้นสองครั้งด้วยกันนะคะเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะมีการเข้าไปตรวจค้นที่พื้นที่แดนสามของเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
นี่ และเขาไปพบข้าวของที่บอกว่าอำนวยความสะดวกใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ
<coughs> ขออนุญาตดูหน่อยครับเปิดเพจเต็มจอเลยครับทีมงานเต็มจอเลยครับเพราะภาพในคุกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีเยอะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเอาจริงก็คือ เขาไม่ไม่ให้เข้าถูกไหมฮะ
อืมใช่ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันที่ไปเจอในคุกเนี่ยก็คือจีนเทาเนี่ยก็คือมีไมโครเวฟมีการน้ำร้อนแอร์ด้วย
ค่ะ
อ่าแล้วอย่านึกถึงคนอื่นนะเอาเรื่องจีนเทาให้จบก่อนคือพอเกิดเรื่องนี้มีหลายคนถามเอ๊ะนึกถึงคนอื่นใช่ไหมตอนนี้คุณผู้ชมเอาจีนเทาให้จบก่อนมีแอร์เคลื่อนที่มีมีดมีไฟแช็กขณะเดียวกันอภิสิทธิ์ของพวกจีนเทามันคืออะไรคุณผู้ชมดูตรงจุดนี้เห็นบอกว่าอันที่หนึ่งเลย แอร์
ก็จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่ระบุว่าเป็นของบริจาคเข้าไปในเรือนจำแล้วขอมาใช้เนี่ยค่ะสามารถเอาแอร์เคลื่อนที่ไปเปิดนอนได้สบายๆนะคะหน้าที่สองค่ะยังมีอภิสิทธิ์ที่สามารถสูบบุหรี่ในเรือนจำได้แล้วก็เลือกแบ่งแดนพักตามระดับหัวหน้ารองหัวหน้าและลูกน้องได้ด้วยนะคะ
นี่อันนี้ยังไม่พีคฮะ
ค่ะ
ที่พีคเนี่ยเดี๋ยวไล่ไล่มาเรื่อยๆ ต้องรวยอ่ะ
อืม
คือไม่รวยเนี่ยเองทำไม่ได้หรอกขนาดนี้
ใช่
ต่อมา
ก็คือจ้างผู้ต้องขังชาวไทยที่พูดภาษาจีนได้มาดูแลรับใช้เพื่อที่จะแลกกับเงินมีอีกค่ะ
โอ้โห และ สุดท้ายอันนี้แหละฮะที่มีข่าวออกมาว่ามันทำให้หลายคนรู้สึกเฮ้ยเขารับไม่ได้คือมันต้องมีการคอร์รัปชันถูกไหมเมย์
ค่ะ
ถ้าไม่คอร์รัปชันมันไม่มีทางหรอกที่จะเอานางแบบเข้าไปได้
อืม
เห็นบอกว่าเป็นนางแบบตัวท็อปใช่ไหม
เจ็ดหลัก
เจ็ดหลักก็คือหลักล้าน
ใช่
เอาเข้าไปบริการให้กับนักโทษจีนเทาพูดง่ายๆต่อให้โดนขังแต่ขังสวรรค์ชั้นฟ้ายังไม่ได้เพราะ โอ้โหมันได้ยังไงวะเนี่ย
อืม
และล่าสุด เขาไปตรวจค้นถูกไหมเมย์
ค่ะ
เขาไปเจอถุงยางและเห็นบอกจุดที่น่าจะพลอดรักกันจริงๆเนี่ยก็คือ
ห้องใต้บันไดค่ะบริเวณห้องใต้บันไดที่บริเวณด้านหน้าของเรือนจำเนี่ยนะคะก็จะเป็นบริเวณที่น่าจะเป็น กลุ่มนี้เขามีความสัมพันธ์ทางเพศกันเพราะว่าไปเจอถุงยางอนามัยใช้แล้วอยู่ตรงนั้นมีกระดาษทิชชู่ซึ่งถูกทิ้งไว้ในห้องลับใต้บันไดแล้วเขาก็เก็บหลักฐานไปตรวจดิน
อ่า โอ้โห คือประเด็นเนี่ยตามรายงานราชทัณฑ์อ่ะอันนี้ต้องชมนะสมมุติว่ามันเกิดเรื่องนี้แต่ระดับผู้ใหญ่แสดงว่าทลายเพราะไม่ทลายเรื่องนี้จะไม่หลุดออกมาถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าระดับราชทัณฑ์ในส่วนของเรือนจำนี้มันต้องมีเรื่องไม่เหมาะสมแต่ก็ถูกสั่งให้ตรวจสอบมันถึงถูกเปิดออกมานอกจากจะเอานางแบบตัวท็อปไปบริการไอ้พวกจีนเทาแล้วเบาะแสจากกรมราชทัณฑ์ที่ส่งชุดปฏิบัติการเข้าตรวจสอบมักจะเจอเกลือเป็นหนอนจนล่าสุดท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ท่านจัดชุดเฉพาะกิจจู่โจมทำให้พบว่าสามแดนที่คุมขังนักโทษจีนเทามีสิ่งอำนวยความสะดวกดังที่บอกคุณผู้ชมเครื่องใช้ไฟฟ้าไมโครเวฟแอร์กาน้ำรวมถึงของมีคมมีดและก็ไฟแช็กนอกจากนี้จุดที่พบว่ามีการเป็นจุดบริการเขาเรียกว่าห้องใต้บันไดเหรอครับเมย์
ค่ะ จุดบริการที่ว่าก็คือห้องใต้บันไดที่คุณผู้ชมเห็นสีแดงมุมซ้ายของผังเนี่ยนะคะ
นี่
ก็คือจุดที่ว่ามีความสัมพันธ์กันนั่นแหละ
ล่าสุดคุณยุทธนานาคเรืองศรีท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ถึงได้ออกมาเปิดเผยและยืนยันว่าการตรวจค้นเมื่อกี้เมย์บอกวันที่เท่าไหร่นะครับ
มีวันที่ สิบหก พฤศจิกายนไปตรวจแดนสามค่ะแต่วันนี้ไปตรวจที่แดนแปดค่ะ
ปรากฏว่าจากการตรวจวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเนี่ยเห็นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่พบถุงยางแต่ยอมรับว่าพบกล่องถุงยาง ผู้หญิงใช่ไหม
ค่ะ
นี่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ คือ ต้องบอกว่าหรือไม่เจอของผู้ชายเหรอหรือยังไง
ยอมรับว่าเจอกล่องถุงยางที่น่าจะเป็นของผู้หญิงกับนักโทษจีนเทาใช้เนี่ยแล้วก็ไปเจอของต้องห้ามเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าแอร์เคลื่อนที่ไฟแช็กจำนวนมากค่ะ
อืม ซึ่งล่าสุดวันนี้อ่ะเดี๋ยวมีเสียงสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหมวันนี้ขอเสียงสัมภาษณ์ทางด้านของรัฐมนตรียุติธรรมเลยตอนนั่งแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเลยนะครับอาภาพตอนที่ท่านนั่งแถลงชี้แจงเลยปรากฏว่าเรื่องนี้เองน่าตกใจจริง เรือนจำพิเศษกรุงเทพมีกลุ่มจีนเทาสองร้อยคน มาจากหลายส่วนซึ่งรู้ตัวแล้วสองคนที่ก่อเหตุยังไม่ทราบรายละเอียดเชิงลึก ว่าผู้ต้องหาคดีใดแต่หลังจากลงท่านจะลงพื้นที่พรุ่งนี้
ค่ะ
ท่านจะลงพื้นที่พรุ่งนี้จะสามารถบอกได้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคดีอะไร แสดงว่าเจอถุงยางก่อนถูกไหมที่ห้องห้องอะไรนะ
ใช่ค่ะ ห้องใต้ดิน
ห้องใต้ดินเพราะตอนแรกบอกว่ามันเป็นห้องผู้คุม
ห้องลับห้องใต้ดิน ห้องใต้บันไดขออภัยค่ะห้องใต้บันไดเป็นห้องลับที่ห้องใต้บันได
เพราะตอนแรกโทษทีเขาบอกว่าเป็นห้องของพวกผบ.เลยแต่สุดท้ายไม่ใช่กลายเป็นห้องใต้บันไดใช่ไหมเมย์
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปไล่เลียงดูกันก็คือท่านรัฐมนตรีบอกพรุ่งนี้ท่านจะลงเองเบื้องต้นรายงานกลับมาคือเป็นจีนสองคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้และในจุดเกิดเหตุเป็นห้องดัดแปลงมีสภาพกั้นลักษณะคล้ายทำกับห้องเรือนรับรองของเรือนจำแต่ไม่ใช่ห้องผบ.เรือนจำส่วนจะมีผู้หญิงเข้ากี่ครั้งเดี๋ยวจะมีการสืบสวนโดยเบื้องต้นกล้องวงจรปิดไอ้ที่พีคคืออะไรมะลบหายฮะ
ค่ะ
เห็นบอกตอนลงไปตรวจค้นสิบหกพฤศจิกกล้องวงจรปิดหายไปคุณผู้ชมฮะ แสดงว่าโคตรแสบเลย
อืม
รู้ว่าผู้ใหญ่กำลังจะลงมาดู
ค่ะ
ลบทิ้งแต่แจ้งให้ทราบว่ากู้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และขณะเดียวกันสำหรับเส้นทางของหญิงจีนสองคนที่เข้ามาในเรือนจำทางท่านรัฐมนตรีก็คือพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์ท่านบอกว่าได้สอบปากคำชาวจีนทั้งสองคนพบว่าเจ้าหน้าที่ เอ่อเบื้องต้นยังไงก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นคนพาเข้ามาครับคุณผู้ชมฮะแต่เจ้าหน้าที่ในจุดดังกล่าวปฏิเสธนี่ยังไงก็ตามท่านเป็นตำรวจเก่ามาก่อนท่านเชื่อว่ามันต้องมีเรื่องของการรู้เห็นเดี๋ยวฟังเสียงท่านรัฐมนตรีดูก่อนฮะ
การพูดคุยนะครับพูดคุยกันเบื้องต้นเนี่ยในส่วนของทางคณะกรรมการเนี่ยก็จะได้สอบสวน ได้ทำการสอบสวน ไป ไป ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับก็ในเรื่องของเอ่อ ในเรื่องของ ผู้หญิงนะครับผู้หญิงที่เข้ามาใน เขตของทางราชทัณฑ์นะครับแล้วก็ในเรื่องของเอ่อทางเจ้าที่ต่างๆนะครับที่อยู่ใน ที่รับผิดชอบนะครับ ก็ ทางผมนะครับทางผมกับทางท่านปลัดก็ได้พิจารณาสั่งการว่า จะได้ ตั้งให้ดีไซน์นะครับร่วมทำการสืบสวนนะครับร่วมทำการสืบสวนในคดีนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอติดตามเพิ่มเติมแต่กลับมาตรงนี้ก่อนกล้องวงจรปิดที่กู้ได้เห็นอะไรบ้างขอเพจที่หนึ่งขึ้นมาเลยครับ
ค่ะ
คือฝากท่านรัฐมนตรีพรุ่งนี้ท่านเปิดกล้องหน่อยเถอะครับเอาจริงนะอาถูกไหมเมย์ท่านเป็นรัฐมนตรีเนี่ยคุณอนุทินเองเนี่ยจะได้รับการชื่นชม
ใช่ ค่ะ
มันอยู่ตรงนี้เลยฮะถ้ามวยแต่ตะมุตะมิงุบงับกันเนี่ยนะฮะรับรองเละแต่อันนี้ต้องยอมรับว่าถ้าผู้ใหญ่ ไม่ลงมาเปิดไม่มีทางเปิดได้หรอกเพราะมันคือแดนสนธยาแสดงว่าระดับผู้ใหญ่เองเนี่ยเขาพร้อมจะตรวจสอบมันถึงทลายเรื่องนี้ได้และการร้องเรียนของนักโทษมันมีผล
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดกู้ภาพกลับมาเจอ เจออะไรเม
ก็อย่างที่รัฐมนตรีบอกเมื่อกี้นะคะว่ากล้องวงจรปิดที่กู้กลับมาเจอบางส่วนจะไปเจอภาพของผู้ต้องขังไปเดินอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีสิทธิ์จะเดินนักโทษเดินตรงนี้ไม่ได้ค่ะส่วนอีก ภาพหนึ่ง
อย่างนี้นะครับเมย์
ที่ไปเจอนะคะก็คือภาพค่ะกล้องวงจรปิดนะคะที่จะพบมีจีนเทาสองคนแล้วก็นางแบบสองคนได้มีการอยู่ด้วยกันแล้วก็พูดคุยกันไปเจอไปพูดคุยได้ยังไงเนี่ย
เห็นบอกว่าเอาจริงเนี่ย คือ นอกจากนี้มันจะมีเส้นทางที่พาผู้หญิงเข้าไปด้วยเมย์เนี่ยเมย์อธิบายดิผู้หญิงเข้าไปปนเปื้อเนี่ย
ใช่ค่ะ อย่างที่รัฐมนตรีเล่าเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าเส้นทางที่นางแบบสาวเข้าไปพบ ชาวจีนเทาในเรือนจำก็คือเห็นว่าจะมีข้อมูลว่ามีการเข้าไปเดือนละประมาณสี่ครั้งด้วยกันนะคะก็คือผู้หญิงเนี่ยที่เป็นนางแบบระดับตัวท็อปเนี่ยเจ็ดหลักเนี่ยนะคะ เป็นชาวจีนหรือไม่ก็เป็นต่างประเทศเนี่ยค่ะเดินเข้ามาสี่ครั้งแล้วก็เจ้าหน้าที่จะเป็นคนพาตัวผู้หญิงเนี่ยเข้าไปด้วยในช่องทางเดินลับนะคะ หน้าที่สองค่ะ เห็นบอกว่าผู้หญิงจะไปนั่งพักรอในห้องทำงานของเจ้าหน้าที่แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับไหนนะคะหน้าที่สามค่ะ เห็นบอกว่าจะเข้าไปมีสัมพันธ์กับผู้ต้องขังชาวจีนที่ห้องใต้บันไดนี่แหละ นี่ก็เป็นพฤติกรรมทั้งหมดนะคะที่วันนี้ทางทีมที่เขาไปตรวจค้นเขาได้ข้อมูลมาค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับเรากลับมาตรงนี้เพราะล่าสุดเองวันนี้เห็นบอกว่าเอ่อทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านพูดเรื่องนี้ด้วยถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
คือท่านก็ไม่ยอมเหมือนกันเนี่ยนะฮะโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลคือหลายคนบอกโหจีนเทามันใหญ่กว่าข้าราชการไทยแล้วทุกวันนี้
ค่ะ
ท่านนายกบอกว่าถ้าสอบไปถึงใครก็ต้องเอาพวกนั้นมาลงโทษให้หมด
ใช่ค่ะ
ฟังนายกหน่อยฮะ
ทางรัฐมนตรียุติธรรมก็ต้องสั่งการให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ผิดก็ว่าไปตาม เดี๋ยวรอ รอไอ้สำนวนอะไรออกมาแต่ว่า ใครทำผิดเราก็ไม่เว้นอยู่แล้วครับเต็มที่นะครับเราก็ส่งพวกหัวโจกกลับไป รับโทษนะครับส่งกลับไป รับรับโทษที่ประเทศต้นทางของเขาก็หลายรายแล้วนะครับแล้วก็ดำเนินการทั้งยึดทรัพย์ทั้ง ถอนสัญชาติทั้งทำทุกอย่างครับ กังวลไหมครับจีนเทาเข้าไปอยู่ใน
อ่ะคุณผู้ชมครับพอกลับมาตรงนี้ล่าสุดเนี่ย เอ๊ะทำไมเราต้องพูดถึงแก๊งคนจีนที่ถูกส่งกลับไปใครนะครับเมย์
เสือจื้อเจียงค่ะก็คือเป็นแก๊งจีนเทาคนสำคัญนะคะอยู่ในแก๊งที่บอกว่าเป็นการฟอกเงินค่ะที่เกี่ยวข้องกับพวกแก๊งสแกมเมอร์อาชญากรรมข้ามชาติคนสำคัญเนี่ยนะคะปรากฏว่าคนนี้ค่ะเพิ่งจะถูกส่งกลับไปที่ประเทศจีนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะคะ
เดี๋ยวมีเพจนะฮะ
ค่ะซึ่งเสือจื้อเจียงเนี่ยก็เป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์ฝั่งชเวโกโกที่เมียนมาค่ะที่ถูกจับอยู่ในประเทศไทยนานแล้วเป็นปีแล้วนะคะแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือเขาถูกขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเหมือนกันถูกจับตั้งแต่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะถูกจับกุมที่กรุงเทพในข้อหาฉ้อโกงและหลอกลวงออนไลน์เพราะเกี่ยวข้องกับชเวโกโกที่ฝั่งเมียนมาที่เจ้าหน้าที่ บี จี เอฟ ของเมียนมาเพิ่งไปทลายที่เรานำเสนอข่าวไปนะคะเขาคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพแต่มีคำถามว่าแล้วทำไมเสือจื้อเจียงที่เป็นจีนเทาเนี่ยเจ้าพ่อสแกมเมอร์เนี่ยใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปที่คนคุกทำไม่ได้เช่นไม่ต้องตัดผมเกรียนไม่ต้องเช็คยอดไม่ต้องทำกิจกรรมมีสิ่งอำนวยความสะดวกมีนักโทษคอยรับใช้ด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะตอนนั้นมีข่าวว่าเขาให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศด้วยวิธีการวิดีโอคอลจากในเรือนจำ
อ๋อ เอาเหรอ
คำถามก็คือทำได้ยังไงใครให้ใครให้โทรศัพท์แล้ววิดีโอคอลมาจากในเรือนจำเจ้าหน้าที่ไม่รู้หรอ
เออเว้ย เขาเป็นสแกมเมอร์
เขาเป็นสแกมเมอร์
โอ้โห
เป็นทุนเทาคนสำคัญที่ทางการจีนต้องการตัวแล้วเราเพิ่งส่งกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเขามีชื่อถูกนักโทษด้วยการร้องเรียนบ่อยมากกับอภิสิทธิ์ต่างๆที่เขาได้เนี่ยแหละค่ะต่อมาตุลาคมปี หกเจ็ด ค่ะถูกย้ายไปเรือนจำกลางคลองเปรมและ สิบ พฤศจิกายน หกแปด ก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่แหละเขาถูกส่งตัวกลับไปจีนตามพรบส่งผู้ร้ายข้ามแดนแต่วัฒนธรรมที่เขาทิ้งไว้ยังคงอยู่ต้นตำรับของจีนเทาอภิสิทธิ์ชนในคุกค่ะ
โอ้โหทิ้งเชื้อทิ้งเชื้อแล้วคนซวยก็คือไอ้พวกที่เป็นผู้คุมกับผบ
ค่ะ
ล่าสุดกลับมาตรงนี้คือจริงมันเกินเวลาแล้วขอนิดนึงเถอะคุณจตุพรพรหมพันธ์คือคนที่เคยเข้าไปอยู่ในนั้น
ค่ะ
แล้วด้วยความเคารพ คราวนี้คนที่หลายๆคนจะตั้งคำถามต่อไปก็คือด้วยความเคารพจริงๆคุณทักษิณชินวัตรท่านอดีตนายก เอ๊ะท่านจะอยู่ยังไงถูกไหมฮะล่าสุดคุณจตุพรก็เลยพูดถึงเรื่องของคุณทักษิณด้วยใช่ไหมเมย์
ค่ะ ค่ะคือคุณจตุพรพูดเรื่องของคุณทักษิณแต่กรณีเรื่องของ
คดีความ
คดีความใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวโทษทีมีสองสองเสียงเอาเสียงที่หนึ่งก่อนเรื่องคุณจตุพรเคยไปอยู่ในเรือนจำด้วย
ค่ะ ค่ะ
คุณจตุพรเล่าว่ายังไงครับเมย์
คือคุณจตุพรมองเรื่องของการทุจริตของราชทัณฑ์ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยนะคะถึงเวลาต้องสังคายนาใหม่ทั้งหมดเหมือนกันเพราะว่าในห้วงเวลา
เออ
สิบสี่ ปีที่คุณจตุพรเข้าไปอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพห้ารอบนะคะรวมไปถึงเรือนจำทั้งหมดสองปีเศษเนี่ยปรากฏการณ์ที่บอกว่ามีฮาเร็มเอานางแบบมาปรนเปรอจีนเทานักโทษเนี่ยคุณจตุพรบอกไม่เคยเห็นนะแต่อันที่จริงเรือนจำพิเศษกรุงเทพจัดได้ว่าเป็นเรือนจำสีขาวที่มีการป้องกันสูงสุดในช่วงที่ผ่านมา
โอ้โห
แม้ภายหลังมีนักโทษที่ถูกดำเนินคดีต่ำกว่า สิบห้า ปีหรือว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณาเข้ามาเรียนในเรือนจำก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทรศัพท์ยาเสพติดหรือแม้แต่การทำร้ายร่างกายก็ไม่เคยมีประวัติ ปรากฏในเรือนจำดังกล่าวแต่ปัจจุบันเนี่ยถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายกฎของราชทัณฑ์เป็นเป็นอย่างมากถือได้ว่าเป็นเรื่องระดับโลกเลยก็ว่าได้เพราะว่าเรื่องแบบนี้คุณจตุพรบอกว่าเคยมีแต่ในประวัติของพ่อค้ายาชาวโคลัมเบียคือปาโบเอสโกบาเท่านั้นนะคะที่เคยทำเรื่องนี้ไม่เคยคิดเลยว่าประเทศไทยจะมีแบบนี้รวมไปถึงห้องใต้บันไดที่เป็นห้องลับ
อ่า
คือคุณจตุพรบอกไม่เคยได้ยินมาก่อนอันนี้ก็ต้องบอกว่าตกใจมากเช่นเดียวกันค่ะ
อืม นี่เดี๋ยวขอรวมเรื่องคุณทักษิณสั้นๆเลยไหนๆแต่ปล่อยเสียงที่หนึ่งแล้วกันนะทีมงานขอเสียงที่หนึ่งเรื่องคุณทักษิณที่ว่าโดนคดีสองคดีแล้วใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ
เรื่องหนึ่งหนึ่งสองที่จะต้องอุทธรณ์ต่อ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้คณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ยได้มีการยกคำร้องไปแล้วแต่อยู่ๆอัยการสูงสุดได้มีการกลับคำจะยื่นอุทธรณ์นะคะทำให้การเวลาเวลาที่อยู่ในคุกจะต้องยืดออกไปหรือเปล่ากับอีกประเด็นหนึ่งหุ้นภาษีชินคอร์ปค่ะซึ่งจริงเกิดขึ้นนานแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยเร็วๆนี้คุณทักษิณก็ถูกพิพากษาว่าต้องจ่ายภาษีย้อนหลังกว่า
ยกไปแล้ว อ่า
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยล้านบาทจากศาลฎีกาเพราะฉะนั้นคุณจตุพรบอกว่าเรื่องนี้คุณวินิจฉัยเออคุณทักษิณก็ต้องยอมรับทุกคำวินิจฉัยของศาล
จากศาลฎีกา ออกไม่ได้
อะไรจะเกิดก็ต้องยอมรับให้ได้
แล้วก็ต้องคือยังไงก็ตอนนี้ออกไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมเมย์
คือมีโอกาสที่จะอยู่ยาวเพราะว่าเอาแค่คดีเดียวที่ก่อนหน้านี้ชั้นสิบสี่น่ะก็มีโอกาสว่าถ้าเกิดสี่เดือนอาจจะได้พักโทษถูกไหมคะตามกฎราชทัณฑ์แต่ตอนนี้มาเจออีกคดีใช่
อยู่ยาว อ่าแต่มาเจอ หนึ่งหนึ่งสอง ก็กลายไปว่าอาจจะมีคดีต่อเนื่องอาจจะหมดสิทธิ์พักโทษหนึ่งในสามซึ่งก็ถูกประเมินว่ายังไงด้วยความเคารพท่านทักษิณอาจจะไม่ได้ออกเลือกตั้งแล้วแหละถูกไหมเมย์
ใช่ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วอาจจะต้องเจอคดีใหม่หนึ่งหนึ่งสองอีกถูกไหม
ค่ะ
ซึ่งถ้าโดนอีกก็คือยาวเลยคราวนี้แล้วไหนเรื่องของการบังคับเรื่องของการ เงิน
ของเงินจ่ายภาษีอีก
หมื่นเจ็ดพันกว่าล้านใช่ไหมเมย์
ใช่นี่ยังไม่รวมปปชเรื่องชั้นสิบสี่ที่คดีต้องไปอยู่ว่าคุณทักษิณสนับสนุนไหมและจะผิดอีกไหมนะคะ
โอ้โห นี่แหละครับที่หลายคนกำลังพูดว่าการกลับมาครั้งนี้เกิดอะไรกับคุณทักษิณอ้าวขอเสียงเรื่องของคนในคุกก่อนแล้วกัน
อยู่ในห้วงเวลา สิบสี่ ปีเนี่ยห้าครั้ง แต่รวมระยะเวลาที่ติดคุกจริงๆเนี่ยประมาณสองปีเศษๆคือเราไม่เคยเห็นปรากฏการณ์การสร้างฮาเร็มเอานางแบบมาปรนเปรอนักโทษ นะครับกับทุนจีนสีเทาเรือนจำพิเศษเป็นเรือนจำที่มีมาตรฐานสูงมาก แทบจะเป็นโรงเรือนจำสีขาวก็ได้ในช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าเรื่องยาเสพติดโทรศัพท์เนี่ย รวมกระทั่งการทำร้ายร่างกายเนี่ย แทบจะเป็นศูนย์ ในช่วงนี้นะครับที่ผมเข้าเรือนจำนั้น จะไม่เคยเห็นพฤติกรรมพฤติการที่เป็นการทายท้า ทั้งระเบียบราชทัณฑ์และกฎหมายถึงขนาดนี้ มันเสมือนว่าเป็นเรื่องระดับโลกเลยนะ เราเราเองอาจจะเห็นที่โคลัมเบีย นะครับเรือนจำของราชายาเสพติด แต่ว่าพอมายังประเทศไทยนั้นเนี่ยใครคาดคิดนะครับห้องใต้บันไดที่ว่านั่นนะมันก็ปกติแล้วใครก็ไม่ไม่คิดไม่ถึงผมนี่เห็นไม่รู้กี่ครั้งเพราะว่าต้อง นะครับในระหว่างติดคุกต้องไปศาลนะครับกลับศาลออกศาลแต่ว่านี่นะครับจนกระทั่งว่ามีคนมีความกล้า นะครับที่ไปนะครับไปรับใช้ กับทุนสีเทา จนกระทั่งลืมลืมเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของการเป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ ก็ขนาดนี้นะครับ ผู้หญิงยังราคาเจ็ดหลักเลย บรรดาข้าราชการเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง จะต้องราคาเท่าไหร่ล่ะ และที่สำคัญที่สุดก็ คนที่จ่ายเนี่ยมันเป็นเงินที่หาง่ายอยู่แล้ว ถ้าติดคุกแล้วมีเรื่องปรนเปรอเนี่ยนี่นะครับจะไม่รู้ว่าในระหว่าง ในระหว่างที่เอาผู้หญิงมาเนี่ย ไอ้อื่นๆซึ่งเป็นข้อห้ามไม่ว่าจะเป็นเหล้ายาปลาปิ้งทั้งหลายเนี่ย รวมกระทั่งของผิดกฎหมายอย่างอื่นนั่นน่ะมันมาเกี่ยวข้องหรือไม่ แต่เรื่องนี้ถือว่าเป็นการได้ท้าอาศัยช่องว่างจังหวะ นะครับที่เป็นวันหยุด ที่ไม่มีการส่งผู้ต้องขังจากศาลไม่มีการเยี่ยม ซึ่งก็คาดว่าเขาตรงกับวันอาทิตย์ มันเหมือนว่ามันมีงานปาร์ตี้แล้วใครก็เข้าไป ตรวจสอบอะไรไม่ได้แต่มันจะทำไม่ได้เลยถ้าไม่วางระบบเจ้าหน้าที่ของราชทัณฑ์เรือนจำ บางคนที่ไปทำงานรับใช้นะครับแล้วก็ผ่านประตูตั้งแต่ประตูแดนประตูสี่ประตูสามไปประตูสองเนี่ย ทุกอย่างต้องอำนวยความสะดวกหมดและการพาผู้หญิงก็พาขึ้นบันไดด้านหน้าเพราะอยู่ดีๆวันหยุดจะไปเปิดประตูหน้าได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นขึ้นบันไดผ่านหน้าห้องผู้บัญชาการเรือนจำลงบันไดในห้วงเวลา
ทีมงานเอาเอาบาร์ลงเมย์จะส่งผู้หญิงเข้าไปอ่ะมันต้องผ่านกล้องด้วยนะเมย์
อืม ค่ะ
เนี่ยประตูหนึ่งใช่ไหมขอจอมอนิเตอร์ที่มองไม่เห็น เปิดจอมอนิเตอร์ดิ มันจะต้องผ่านเนี่ย ประตูสำนักงานประตูหนึ่ง ห้องผู้บัญชาการ
แต่ แต่ว่ามันมันมีอีกข้อมูลหนึ่งที่บอกว่าจะมีทางเดินลับที่ว่าผ่าน่ผ่านด้านข้างไปเข้าห้องผู้บัญชาการ
ใช ไม่แล้วมันเข้าทางไหนอะเมย์
เลยโดยไม่ต้องผ่านประตูด้านหน้า
ใช่ป่ะ
เหมือนเข้าด้านข้างที่มันเป็นประตูลับไหมคะ
อ้าวแล้วแล้วมันเข้าทางไหนเนี่ยนะฮะ
เอออาจจะมีทางลับหรือเปล่าอันนี้ที่เขาตั้งข้อสังเกตเดี๋ยวต้องให้ทีมสืบ
อ่า
เขาว่ากัน
ไม่แล้วถ้ามันส่งผู้หญิงเข้าไปได้นักโทษมันก็ต้องแหกคุกได้ดิถ้ามันเลี่ยงกล้องวงจรปิดได้เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่บำเลอกามกันในคุกนะฮะแต่คำถามคือ
อืมเออใช่ ใช่ ค่ะ
เอ๊ะพาออกมาเที่ยวได้ไหมวะเนี่ยถ้ากล้องอยู่ๆมันก็เสียได้เนี่ยนะฮะ
เออ ค่ะ
นี่ฮะ